ย้อนรอยธนาธรซดแห้วบ่อยค่ะศาลยกฟ้องเกือบทุกคดีที่โร่ฟ้องศาลจากกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าค่ะเป็นโจทก์ฟ้องนายสุพนัสอภิญญาหรือว่าดรนิวนะคะในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะโดยล่าสุดได้พบว่าศาลยกฟ้องดรนิวแล้วซึ่งทางด้านดรนิวได้มีการโพสต์ข้อความบอกว่าวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลอาญามีคำพิพากษายกฟ้องกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นโจทก์ฟ้องนายสุพนัสอภิญญาในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาและเรียกร้องเงินค่าเสียหาย ห้า ล้านบาทสรุปว่านายธนาธรหนีดีเบตกับผมแต่ใช้วิธีฟ้องร้องดำเนินคดีในศาลแทนโดยผลที่ออกมาผมเป็นฝ่ายชนะคดีครับอย่างไรก็ตามค่ะเมื่อค้นข้อมูลดูก็พบว่าทางด้านนายธนาธรนั้นได้โร่ฟ้องศาลในหลายคดีค่ะก็มักจะโดนยกฟ้องในทุกครั้งหากย้อนกลับไปในช่วงเดือนตุลาคมค่ะก็มีคดีที่ยกฟ้องเช่นกันโดยศาลอาญาพิพากษายกฟ้องดรเสรีวงษ์มณฑาและนายวุฒินันท์นาหิมสองผู้ดำเนินรายการชื่อดังซึ่งศาลชี้วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตหลังถูกนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าฟ้องฐานหมิ่นประมาทกรณีจัดรายการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานโจทก์โดย Facebook ต๊อบวุฒินันท์นาหิมของนายวุฒินันท์นาหิมค่ะผู้ประกาศข่าวสำนักข่าวท็อปนิวได้โพสต์ข้อความเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมระบุว่าผมและท่านอาจารย์เสรีไปศาลอาญาเพื่อรับฟังคำพิพากษาของศาลก่อนไปก็มีคนถามพวกเราว่าเป็นกังวลอะไรไหมผมได้แต่ยิ้มอย่างมั่นอกมั่นใจส่วนท่านอาจารย์ตอบว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าตอนมีการสืบพยานเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าทางฝ่ายเขาพูดอะไรทางฝ่ายเราพูดอะไรเราคิดว่าหลักฐานของเราแน่นกว่าพอไปถึงที่ศาลสิ่งแรกที่ทำเพื่อความสบายใจก็คือไปกินอาหารร้านโปรดที่โรงอาหารบังเอิญไปเจอคุณศิระเจนจาคะซึ่งโดนพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทฟ้องสงสารท่านอาจารย์ขึ้นบันไดศาลหัวใจเต้นเป็นจังหวะแดนขึ้นไปถึงร้อยกว่าให้อาจารย์เสรียืนพักแล้วไปต่อถึงห้องพิจารณาคดีพอเข้าไปนั่งรอได้สักพักท่านผู้พิพากษาจึงขึ้นนั่งบัลลังก์พร้อมกันใช้เวลาอ่านคำพิพากษาประมาณเจ็ดนาทีผลการตัดสินแบ่งเป็นสองส่วน หนึ่ง ศาลท่านพรรณนาว่าโจทก์ฟ้องเราว่ากระไรข้อความส่วนใหญ่หาว่าเราหมิ่นประมาทเขาทำให้เราเป็นที่เกลียดชังเสียชื่อเสียง สอง ท่านผู้พิพากษาพิจารณาลงความเห็นว่าผมและอาจารย์เสรีนำข่าวที่ปรากฏในสื่อออนไลน์และออฟไลน์มาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันด้วยใจสุจริตด้วยความเป็นห่วงเป็นใยความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติซึ่งตรงนี้ศาลพินิจพิเคราะห์แล้วก็บอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นประชาชนทั้งหลายที่จงรักภักดีจะมีความห่วงใยเคลือบแคลงพฤติกรรมของเขาที่ผ่านมา ดังนั้นจึงถือว่าเราเป็นสื่อมวลชนวิพากษ์วิจารณ์คนซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะ เป็นหัวหน้าพรรค และตอนนี้ก็เป็นหัวหน้ากลุ่ม หัวหน้าคณะ เป็นการกระทำโดยสุจริต ศาลจึงยกฟ้อง ผมและอาจารย์มองตรงกันว่ากระบวนการยุติธรรมของไทยเรายังเป็นสิ่งที่เชื่อถือได้ตลอดไป เพราะว่าเป็นการพินิจพิเคราะห์กันด้วยข้อเท็จจริง มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ ขอใช้พื้นที่นี้สื่อสารไปยังทุกท่าน ขอบพระคุณอาจารย์บอย ดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์ และน้องวาเลนไทน์ อดีตโปรดิวเซอร์รายการเปิดเนตร และเรื่องลับมากมาเป็นพยานให้เรา กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจ หวังว่าคงไม่ต้องทำงานใช้หนี้หาเงิน สาม ล้านไปจ่ายคดีแพ่งแล้วส่วนทางด้านดรเสรีก็ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกดีใจและขอบคุณศาลที่พิพากษายกฟ้อง ซึ่งตนมีความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของไทย ความจริงแล้วคดีนี้ศาลได้ดำเนินการสืบพยานและตัดสินอย่างรวดเร็ว และไม่มีความกังวลใจอะไร เพราะเรารู้ว่าทำอะไร และเราเป็นสื่อมวลชน วิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต และเราจัดรายการไม่ได้กุข่าวขึ้นมา โดยเอาข่าวที่ปรากฏอยู่ในสื่อต่างๆ มาวิเคราะห์อยู่บนพื้นฐานของข้อเท็จจริง จึงไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่ใช่ข่าวจริงทั้งนี้ศาลยังให้เหตุผลว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสื่อมวลชนเท่านั้นแม้แต่ประชาชนที่เห็นพฤติกรรมของเขาแล้วไม่สบายใจก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ นอกจากนี้นะคะเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วค่ะศาลชั้นต้นก็ยังยกฟ้องดรอานนท์ศักดิ์วรวิทย์คดีโพสต์หมิ่นธนาธรหนีคดีหรือเปล่าหลังปรากฏภาพอยู่สนามบินดรอานนท์กล่าวว่าศาลมีคำตัดสินยกฟ้องเพราะเห็นว่าความเห็นของตนเป็นแค่การคาดการณ์หรือการคาดคะเนไม่มีการยืนยันข้อเท็จจริงอะไรเพราะฉะนั้นไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทซึ่งคดีนี้เป็นหนึ่งในสองคดีที่ธนาธรฟ้องตนดรอานนท์กล่าวอีกว่าธนาธรมีส่วนร่วมในการต่อต้านมาตราประมวลกฎหมายอาญาหนึ่งหนึ่งสองแต่ในทางกลับกันธนาธรฟ้องหมิ่นประมาทคนอื่นเยอะมากทั้งสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรมนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมรวมไปถึงดรสุพนัสอภิญญาณเรียกเงินกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทแต่ว่าคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจะให้เรียกเงินน้อยๆหรือไม่ให้มีโทษเลยนอกจากนี้อยากตั้งข้อสังเกตว่าการฟ้องหมิ่นประมาทของธนาธรเป็นการฟ้องปิดปากเพื่อปิดกั้นการมีส่วนร่วมของประชาชนหรือไม่เพราะต้องไม่ลืมว่าธนาธรเป็นบุคคลสาธารณะซึ่งตามหลักประชาธิปไตยประชาชนสามารถตรวจสอบได้ค่ะ